คำว่าผู้แทนเนี่ยเราไปรับทราบปัญหาเนี่ยชาวบ้านเข้าใจเลยนะว่าผู้แทนเนี่ยมีงบประมาณ ผู้แทนต้องไปเอามาให้ฉันได้ผลักดันได้ ซึ่งจริงๆโดยผู้แทนอะเราไม่ได้มีงบประมาณ เราไม่ได้ก้าวล่วงในส่วนนั้นนะคะ แต่เรามีหน้าที่ที่ลงไปรับทราบปัญหามาผ่านกลไกการหารือในรัฐสภา เพื่อร้องขอค่ะ ไปบอกหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ให้เขาเนี่ยจัดสรรหรือเข้ามาดูแลในส่วนนี้ให้เรา ซึ่งตรงนี้ก็ชาวบ้านก็รอคอยมากค่ะ เป็นการสร้างโอกาสของเขา ค่ะ ตัวนี้แหละดีที่สุดแล้ว ในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรนะคะ แล้วก็รัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะนำโดยท่านนายกแพทองธารนะคะ ก็มีมาตรการในหลาย ๆ ด้านค่ะ ที่จะจัดโครงการแล้วก็การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยให้ครอบคลุมมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาคเกษตร ภาคอุปโภคบริโภคนะคะ ขอให้มั่นใจค่ะว่าเราเนี่ยยังมุ่งมั่นและตั้งใจจริงนะคะ เพราะว่าเรามีผู้แทนราษฎรที่มาจากหลากหลายจังหวัดค่ะ แล้วก็หลากหลายพื้นที่เราก็จะรับทราบปัญหา แล้วก็นำส่วนที่ปัญหาที่เรารับทราบมาเนี้ยค่ะ มาแก้ไขให้ปัญหาให้ถูกจุด แล้วก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในพื้นที่นั้นๆค่ะ ถ้าพูดถึงอีสานเนาะแพรมาจากอุบลก็คืออีสานเนี่ยก็คือตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามีการขาดแคลนน้ำค่ะ หน่วยงานราชการหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็เริ่มจะเตรียมมาตรการแล้วค่ะในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องภัยแล้งค่ะ อุบลราชธานีเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยทุกคนจะเข้าใจว่าน้ำท่วมตลอด แต่ว่าโดยพื้นที่เนี่ยค่ะซะส่วนใหญ่เช่นเดียวกันก็คือตอนแล้งเนี่ยคือแล้งจัดแล้งมากแล้งขนาดไหนก็ให้มองได้เลยว่าชาวบ้านที่อยู่นอกเขตชลประทานเนี่ยไม่สามารถเพาะปลูกได้เลย คือแบบยืนต้นตายแห้งเหี่ยวอย่างเงี้ยผลผลิตก็ตกต่ำสำหรับแพรเนาะในฐานะกรรมาธิการด้วยแล้วก็สสในพื้นที่เนี่ยแพรเล็งเห็นความสำคัญตัวนี้มากๆ เพราะแพรถือว่าถ้าเขามีน้ำเนี่ยเขาจะสามารถเพาะปลูกทำอะไรก็ได้เลยที่ต้องไม่ต้องรอเหมือนกับปลูกข้าวมันก็ต้องรอน้ำฝนใช่ไหมคะน้ำธรรมชาติเสร็จข้าวมันก็จะไปเป็นเรื่องมัน หรือบางคนมีพื้นที่เขาก็จะปลูกเป็นยางพาราหรือว่าอ้อยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นตามดินฟ้าอากาศเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เขามีน้ำค่ะเขาจะสามารถเพาะปลูกได้ทุกอย่างเลย พืชผักเขาก็ปลูกได้ค่ะข้าวโพดเขาก็ปลูกได้อย่างเงี้ยชาวบ้านเขาพร้อมนะ แต่ขอให้เราแค่ว่ามีแหล่งน้ำให้เขา มีระบบกระจายน้ำที่ดีให้เขาอย่างซึ่งตอนนี้ถ้ามองถึงก็คือแล้งก็คือมองไปตรงไหนคือสีเหลืองแห้งแล้ง ทุกคนอยากทำเกษตรคือพูดง่ายๆถ้ามองหลักอ่ะ1 ปี 12 เดือนอ่ะเขาจะมาทำอีกไม่กี่เดือนเอง หลังจากนั้นคือเขาก็หยุดพักแล้ว คือไม่ใช่เขาอยากหยุดนะมันแล้งอ่ะมันไม่มีน้ำค่ะ แล้วถ้าพูดถึงในพื้นที่เอาของตัวเองก่อน หลังกับเก็บน้ำเราเนี่ยมันน้อย มีไหมมีแต่มันตื้นเขินนะคะ ไม่ได้มีการเข้าไปจัดการให้ขุดลอกหนองบึง ให้มันลึกพอที่จะกักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งได้อย่างเงี้ยด้วยเขื่อนอ่ะมันไม่สามารถไปตอบโจทย์หมด เพราะว่าการบริหารจัดการน้ำเราไม่ได้ครอบคลุม เหมือนที่แพรเอ่ยเมื่อกี้บอกว่า เขตชลประทาน นอกเขตชลประทานอย่างเงี้ยค่ะซะส่วนใหญ่เราอยู่นอกเขตชลประทาน และเขื่อนเนี่ยคือมันก็จะมีระดับในการปล่อยน้ำไม่ใช่จะปล่อยแล้วโฟไปหมด และด้วยตอนนี้สภาพภูมิอากาศที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยอะค่ะ จะพูดได้เลยว่าแรงขึ้นทุกปีทุกปี ในฐานะเราที่เราเป็นผู้แทนในพื้นที่เนี่ยแน่นอนคือชาวบ้านเดือดร้อนมาเนี่ยเราก็ต้องลงไปสำรวจล่ะว่าปัญหาอยู่ตรงจุดไหน ส่วนไหนเราสามารถแก้ไขได้เบื้องต้นไหมเราก็จะประสานไปทางหน่วยงานต่างๆค่ะ ซึ่งหน่วยงานเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยก็บริบทต่างกันภารกิจเขาก็ต่างกัน เหมือนเช่นยกตัวอย่างของแพรเนี่ยที่เห็นเลยนะคะของปีก่อนเนี่ยก็คือชาวบ้านตำบลสองคอนอำเภอโพไซอะค่ะก็คือเดือดร้อนเขาไม่มีน้ำในการผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน เราก็ให้ชาวบ้านเนี่ยร้องขอผ่านอบต.สองคอนเนี่ยเข้าไปที่สำนักงานทรัพยากรน้ำค่ะ ซึ่งทางทรัพยากรน้ำเนี่ยก็ให้การช่วยเหลือโดยการจัดเครื่องสูบน้ำเป็นการเติมน้ำคือเหมือนกับเครื่องสูบน้ำใหญ่ๆอ่ะค่ะผ่านไฮดรอลิก30 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะเติมน้ำจากบ่อหนึ่งที่มันมีแหล่งกักเก็บน้ำมาโยกมาที่บ่อที่เขาจะใช้ในการผลิตน้ำซึ่งก็ช่วยได้นะภัยแล้งปีที่ผ่านมาก็รอดมาได้โดยทางเนี่ยแหละทรัพยากรน้ำค่ะเมื่อถ้าเรามีการกักเก็บน้ำลองคิดภาพตามนะเรามีบ่อน้ำที่เราเต็มแล้วก็อยู่ในช่วงที่ภัยแล้งเรามีน้ำแต่ถ้าเราเติมเข้าไปคือมีระบบกระจายน้ำที่ดีคำว่าระบบกระจายน้ำนี่คือเราก็คือมีการเดินท่อวางท่อให้กับชาวบ้านตามครัวเรือนนะคะค่ะตามแปลงที่เขาจะทำอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราก็จะช่วยเขาได้เยอะมากๆเลยถ้าหมดแล้งไปปุ๊บเราก็จะต้องส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยพืชที่ใช้น้ำน้อยก็มีหลากหลายเลยเขาก็พร้อมที่จะทำอาทิเช่นที่เราได้ทำและติดตามได้เนี่ยก็คือจากทรัพยากรน้ำเช่นกันเขาจะเรียกว่าเป็นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำพร้อมระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์อะค่ะซึ่งตัวนี้ก็สมบูรณ์ไปแล้วเรียบร้อยของบ้านจอมปลวกสูงค่ะตำบลสองคอนเช่นกันค่ะตรงนี้ก็จะได้เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์เนี่ยก็คือมากกว่า250ครัวเรือนไร่นาที่ได้รับผลประโยชน์นี่ก็500ไร่ค่ะและอีกส่วนหนึ่งคือคำว่าพลังงานโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็ช่วยลดภาระในด้านค่าใช้จ่ายให้กับชาวบ้านด้วยก็ในฐานะกรรมาธิการบริหารจัดการน้ำอะค่ะก็จะมีหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างผู้ที่ได้รับผลกระทบและหน่วยงานราชการโดยเราก็เป็นคนกลางที่จะเรียกหน่วยงานราชการค่ะเข้ามาหารือแลกเปลี่ยนกันมาหาแนวทางในการจัดการการแก้ปัญหาและได้ทราบว่าหน่วยงานราชการเนี่ยที่ถูกร้องเรียนมาเนี่ย ติดขัดในข้อระเบียบกฎหมายอะไรไหมเราซึ่งเป็นกรรมาธิการเนี่ยก็จะได้หาแนวทางช่วยเหลือค่ะเพื่อไปผลักดันในรัฐสภาของเราเพื่อให้ลดผลกระทบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดและส่วนหน่วยงานราชการเนี่ยก็สามารถขับเคลื่อนให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลได้ดีขึ้นซึ่งตรงนี้แหละเราก็เลยแพรก็เลยใช้คำว่ากรรมาธิการคือเป็นคนกลางก็มาช่วยประสานอะยืดหยุ่นกันไปได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าพูดด้วยเขื่อนนี้ก็จะเป็นเรื่องระดับ ประเทศละระหว่างประเทศแล้วนะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นลาวอย่างเงี้ยซึ่งเขามีการทำเขื่อนไว้ซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติเนาะเราซึ่งใช้น้ำโขงค่ะในพื้นที่แพรก็เป็นพื้นที่ติดน้ำโขง ซึ่งแพรอยู่ท้ายน้ำ ได้รับผลกระทบไหมได้รับผลกระทบค่ะและก็มากขึ้นเรื่อยๆและคำว่าเราไม่สามารถคาดได้คือถ้าเมื่อไหร่ต้นทางเริ่มกักเก็บน้ำเข้าเขาปลายทางเราจะไม่มีน้ำเลยค่ะเราจะกักเพราะว่ามันคือน้ำธรรมชาติไงฝนตกมาใช่ไหมเหมือนคนกักน้ำอ่ะเอาน้ำเข้าบ้านตัวเองอ่ะและเราอ่ะทำอะไรไม่ได้ปลาเปอเราหายหมดนะคะปลาเราขึ้นมาไม่ได้ปลาเราวางไข่ไม่ได้อย่างเงี้ยเราคาดการอะไรไม่ได้เลยเช่นเมษา ควรจะยังไม่แล้งขนาดนี้ก็จะแล้งไวขึ้นจากเดิมเราต้องเมษาอย่างงี้ใช่ไหมเริ่มแล้งใช่ไหมคะหลังถ้าพูดบ้านแพรคือหลังสงกรานต์เนี่ยจะต้องเริ่มแล้งหน่อยอ่ะไม่ใช่มีนาเริ่มแล้วถ้าจำได้แพรจำไม่ได้ว่า3หรือ4ปีถ้าเคยเห็นข่าวจะเห็นว่าแม่น้ำโขงเป็นสีครามฟ้าทุกคนจะโอ้สวยมากจริงๆนั้นไม่ใช่นั่นคือแล้งตรงนั้นเราก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เห็นแล้วว่านี่คือปรากฏการณ์ที่เราได้รับผลกระทบจากเขื่อน